สวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับฮานอยเฉพาะกิจประจำวันพุธที่1เดือนมิถุนายนครับต้นเดือนมิถุนาครับมื้อนี้วันที่1หลายๆหวยหลายๆโตมันก็ออกมื้อนี้ สนั่นหวั่นไหวเลย เอามาเบิ่งครับฮานอยเฮาฮานอยเฉพาะกิจเฮา ครับฮานอยเฉพาะกิจ วันพุธที่1ครับแม่ย่าพารวยกดไลค์กดติดตามกันครับ แม่ย่าชี้เป้าเบิ่งเอาเด้อ แล้วมื้อนี้หวยไทยก็ออกเนาะ หวยไทยออกหวยลาวก็ออก ฮานอยออกอยู่แล้ว หวยออมสินออกบ่
บ่
ออมสินก็ออกออมสินออกก่อนหมู่เนาะ ออมสินออก งวดก่อนออมสินออกปุ๊บ หวยไทยก็ออกนำออมสินเลย
แม่ไปซื้อนำออมสินติบ่เอาสามตัว มันซื้อหมดสาม
ถูกโตดบ่
สิถูกโตด 5 4 5 4 4 ทำไมไม่ได้ไปอย่างนั้น ยังคือตกใส่เลขเกณฑ์ ตกใส่เลขเกณฑ์ เอาอะไรใส่เอาแปดใส่ดีกว่า
นะ <coughs> ฮานอยเฉพาะกิจแม่ย่าพารวยครับกดไลค์กดติดตามกัน เลขเกณฑ์อะไรมื้อนี้คือสีหลายตัวให้เนาะ7ตัวแล้ว
วันนี้เจ็ดตัวเลย
ฮานอยเฉพาะกิจครับ
เลือกเลย
เกณฑ์มา ให้แบบสดๆ3แถวเกณฑ์ครับ7ตัว4เป่าล่ะ เอามาเบิ่งกันครับมีแถวแรกครับมี83แถว2มี3ตัวมี90 42แล้วก็19แถว3ครับมี3ตัวคือกัน มี89 84ตัวสุดท้ายครับ49ครับ เลขวิ่งเพิ่นก็มี2ตัวครับมี8กับ4ครับ โชคๆมันๆลำๆรวยๆกดไลค์กดติดตามช่องแม่ย่าพารวยเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ